สวัสดีครับคุณลูกค้าครับวันนี้ผมจะสอนวิธีการประกอบที่เท้าแขนเครื่องซีลโต๊ะนะฮะเครื่องซีลเท้าเหยียบทุกรุ่นประกอบเหมือนกันหมดนะครับ เวลาเราได้รับเครื่องแล้วเนี่ยอุปกรณ์ที่เราจะได้นะฮะด้านล่างนะฮะไม้เท้าแขนตัวล็อกนะครับ ตัดออกมาเลยครับผม ตัวล็อกนะฮะ นี่ตัวล็อกจะออกมาอย่างนี้นะฮะ ตัวล็อกที่ออกมาเนี่ยเห็นนะฮะเป็นตัวยึด กับไอ้นี่ จะมีสองอันนะครับผม เวลาใส่นะครับคุณลูกค้า ด้านนี้ซีเรานั่งอยู่ตรงนี้เราก็ใส่ตรงนี้นะฮะ นี่มีสกรูหมุนฮะใช้มือหมุนได้เลยนี่นะฮะหมุนมาปุ๊บ นี่นะครับ นี่เห็นนะฮะ หมุนตรงนี้ครับล็อกมันเนี่ย นี่นะครับนี่แค่นี้เองติดไปสองข้างเลย ติดเสร็จแล้วก็เอาไม้ไปวางติดเสร็จแล้วก็เอาไม้วาง นี่ครับผม ติดสองข้างเลยนะฮะ นี่นะตัวล็อกนะครับผมนี่หมุนออกมานะฮะหมุนออกมาปุ๊บ นี่นะครับ เสียบเข้าไปเลย นี่นะฮะ เสียบเข้าไปนี่เห็นนะฮะ แล้วก็ล็อกด้วยมือไม่ต้องใช้เครื่องมือนะฮะลูกค้า นี่เสร็จแล้วแล้วก็เอาไม้วาง นี่ครับไม้วางครับผม เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้แล้วตามที่เราถนัดนะครับหรือคนไม่ใช้ก็ได้บางคนก็วางติดนี่เลยก็ได้แล้วแต่อันนี้แล้วแต่ฟรีสไตล์แล้วแต่ลูกค้านะครับ นะฮะเข้าใจนะประกอบง่ายครับผมไม่ต้องใช้เครื่องมือครับผม